แน่นมากครับ มีตัวยืนด้วยนะ คือแน่นไม่แน่นให้ดูสังเกตแนวแถวบนครับ ล้นขึ้นไปเลย อันนี้เป็นลูกล้ำหน้าครับไลน์แมน แต่ยังไงเดี๋ยวเช็คก่อน เอา VR เช็คแล้วครับ ไม่ล้ำหน้า โอ้โหอยุธยาขึ้นนำเร็วดราม่าจัด โอ้โห มาแล้วครับ กรรมการมาแล้ว จุดโทษ โอ้โห แล้วแดงด้วยหรือเปล่า แดงด้วย แดงแล้ว อยุธยาแดงครับ แดงครับ แดงด้วย สวัสดีครับยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง GG บอลไทยอีกครั้งครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่สนามอยุธยาสเตเดียมครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่อยุธยาสเตเดียมก็จริงนะครับ แต่วันนี้ผมขออนุญาต เป็นสาวกกวางซงมหาภัยครับผม ก็ มาในฐานะทีมเยือนนะ ยังไงก็ด้วยความร้อนแรงของอยุธยานะครับ ต่อให้เป็นน้องใหม่แล้วก็ถูกปรามาสไปเยอะเลย ยังไงเรามาดูครับว่าวันนี้อยุธยาเขาจะคงความร้อนแรงของเขาได้หรือเปล่า ก็ แฟนๆอยุธยาให้การต้อนรับอย่างดีนะครับ วันนี้ผมใส่เสื้อนี่มาเลยครับผม One Orange Always Orange ครับผม ก็ในส่วนเสื้อตัวนี้มันเป็นส่วนของเสื้อ Limited Edition นะสำหรับตั๋วปีของแฟนเชียงรายเท่านั้นนะครับ ที่จะมีเสื้อตัวนี้ไว้ครอบครอง มันเป็นเสื้อเลโทรนะครับผมย้อนไปในยุคของเสื้อรุ่นนี้มันจะมีรุ่นเก่าเลยที่เป็นก่อตั้งสโมสรนะครับผมตอนนั้นก็คือปี 2009 นะครับ อันนี้ผมก็คือตัดสินใจซื้อตั๋วปีแล้วก็สนับสนุนเขาเนาะในฐานะทีมที่ เก่าแก่แล้วก็ คงแบบมีงบประมาณที่จำกัดสำหรับฤดูกาลนี้ แต่ฟอร์มเขาก็ค่อนข้างร้อนแรงเหมือนกัน ยังไงครับ วันนี้ผมมาในฐานะทีมเยือน แล้วก็เป็นแฟนของกวางซ่งมาดูครับผมว่าในส่วนของเชียงรายเนี่ยจะสามารถบุก แบ่งแต้มจากอยุธยาได้หรือเปล่านะครับผมยังไงเราไปดูบรรยากาศรอบๆสนามก่อนเข้าสนามดีกว่าครับไปครับสำหรับสนามอยุธยาเนี่ยเขาก็จะแบ่งโซนแยกไว้ชัดเจนนะครับผมตรงนี้ นี่ครับในส่วนของ โซนสแตนนะครับผมที่เป็น ฝั่งทีมเยือน สำหรับแบบนี้เขามีการทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับ แมตช์ก่อนที่เมืองทองมาเยือนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แฟนตัวน้อย มีแฟนตัวน้อยทักทายครับผมนี่ครับในส่วนของ away zone นะครับ นี่ away zone แต่วันนี้ เรามาเชียร์ครับว่าสำหรับ กวางซ่งมหาภัยเนี่ยจะสามารถแบ่งแต้มหรือคว้า3แต้มออกจากรังของนักรบกรุงเก่าได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไง เราไปลุ้นกันดีกว่าครับผมไป ครับสำหรับการแข่งขันวันนี้ครับผมก็แข่งในเวลา 6:30 นนะครับผมตอนนี้ก็ 6 โมงแล้วยังไงเดี๋ยวอาจจะเดินเข้าสนามก่อนนะครับผมก็ในส่วนของโซนทีมเยือนเนี่ย ในทางของเจ้าบ้านอยุธยายูไนเต็ดเนี่ยมีการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับผมจากแมตช์ที่แล้วนะครับในแมตช์แรกที่ต้อนรับการมาเยือนของทางเมืองทองเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวไงเราเข้าไปดูด้านในดีกว่าครับว่าเขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับไปครับ มาครับผมก็ผ่านมาตรการการตรวจกระเป๋าแล้วก็ปั๊มข้อมือ เช็คตั๋วเรียบร้อยครับเดี๋ยวยังไงวันนี้เราดูเรื่องของพื้นที่การนั่งนะครับ นี่ครับมันเป็นมุมเดิมของเราเนาะ ในส่วนของสแตนเนี่ยก็มีการทาสีนะครับแล้วก็มีการปิดช่องตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ในส่วนวันนี้ อาจจะ ที่นั่งก็เหลือๆครับมันไม่ได้เหมือนในแมตช์ที่ทางเมืองทองมาเยือนอยุธยา คือเมืองทองเขามากันเยอะจริงๆแต่ด้วยความที่ในส่วนของทีมกวางซงมหาภัยเนี่ยแฟนๆเชียงรายอ่ะ ก็อยู่ไกลด้วยเนาะก็จะมาส่วนหนึ่งแต่ถามว่าน้อยไหมไม่น้อยนะครับก็ถือว่าเยอะมากพอสมควรเหมือนกัน ยังไงเราอาจจะเลือกโซนที่นั่งที่ใกล้เคียงกับ แกนนำเชียร์ฝั่ง กวางซงมหาภัยเนี่ยที่คึกคืนหน่อยนะครับยังไงผมก็จะร่วมเชียร์เขาแน่นอนอยู่แล้ว ดูบรรยากาศในสนามดีกว่าครับ โอ้วันนี้แฟนบอลอยุธยามากันหนาตามากครับ แน่นๆกันเลยทีเดียว ตรงนั้นเป็นฝั่ง รีเจนอยุธยานะครับผมเป็นฝั่งกองเชียร์แนวชายชุดดำอัลตร้าอยุธยาครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือ อยุธยาฝั่งคบเพลิงนะครับผม แน่นมากครับมีตัวยืนด้วยนะ คือแน่นไม่แน่นให้ดูสังเกตแนวแถวบนครับ ล้นขึ้นไปเลย ด้วยฟอร์มมันร้อนแรงของเขาด้วยเนาะอยุธยาสามารถเก็บแต้ม ได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับผมในส่วนของ3แมตช์แรก ยังไงมาดูครับว่าแมตช์นี้เขาจะ คงความร้อนแรงของเขาไว้ได้หรือเปล่านะครับผม มาครับนักเตะ ลงสนามแล้วก็เขาก็เดินมา ขอบคุณแฟนกวางซงนะครับผมที่ เดินทางมาเชียร์วันนี้ไม่น้อยนะครับผมเยอะมากต่อให้ไกลแค่ไหนก็ แฟนกวางซงก็เยอะ มาครับ นี่คือบรรยากาศ ก่อนเขี่ยเริ่มเกมครับ วันนี้ในส่วนของเชียงรายมาในชุดเขียวนะครับ แล้วก็อยุธยานี่อยู่ในชุดแดง วันนี้อยุธยาเนี่ยกลายเป็นว่าเขาเลือกที่จะใช้เป็นชุดเยือนนะครับ สีแดงของเขา อาจจะเอาเลือกเอาชัยแหละครับผม มาครับ นักเตะกำลังรวมพลังกันก่อนเริ่มเขี่ย โหแค่ 2-3 นาทีอยุธยาก็ล่อซะแล้ว แต่จังหวะนี้เป็นลูกล้ำหน้าครับไลน์แมน แต่ยังไงเดี๋ยวเช็คก่อน เอา VR เช็คแล้วครับ ไม่ล้ำหน้า โอ้โหอยุธยาขึ้นนำเร็วดราม่าจัด เฮีย5 นาทีอยุธยาขึ้นนำแล้ว โหเหลือจะเชื่ออยุธยาแม่งมีทีเด็ด5 นาทีขึ้นนำแล้วนะครับ คือไลน์แมนอ่ะยกธงล้ำหน้านะแต่พอกรรมการเช็ค VR แล้วมันไม่ล้ำหน้า อยุธยาขึ้นนำเลยครับผม โหสุดยอด5 นาทีอยุธยานำเชียงรายแล้วครับ 1-0 ไปลุยกันต่อไม่เป็นไร เกมเพิ่งเริ่มนะ มาครับ ตอนนี้บอลอยู่กลางสนาม ทางเชียงรายได้ลูกตั้งเตะนะครับมาดูว่าเชียงรายจะตามตีเสมอกลับมาได้หรือเปล่า เอาละครับจังหวะนี้มีจังหวะปะทะนะ ยังไงเนี่ย VR หรือเปล่าวะเนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับ มีจังหวะปะทะครับกรรมการเลยต้องไปเช็ค VR มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้โหยกขาสูง โอ้โห มาแล้วครับกรรมการมาแล้ว จุดโทษ โอ้โหแล้วแดงด้วยหรือเปล่าแดงด้วยแดงแล้วอยุธยาแดงครับ แดงครับแดงด้วย เชียงรายได้จุดโทษครับ อยุธยาโดนใบแดงจังหวะนี้ เล่นอันตราย โอ้โหแฟนเชียงรายคือคืนจัดดราม่าครับตอนนี้ อยุธยาขึ้นนำเร็วก็จริงนะ5 นาทีได้ประตูแล้วแต่กลายเป็นว่า จังหวะสวนขึ้นมาแล้วก็ทำเกมครับ ทางเชียงรายเนี่ยคอสเข้ามากองหลังของทางอยุธยาก็ ด้วยจังหวะเนาะ เตะสกัด สูงไปหน่อย กลายเป็นลูกอันตรายครับก็อย่างเคส สำหรับเกมที่ผ่านมาแล้วกัน มันก็มีการยกขาสูงไม่ว่าจะตีลังกาเล่นจักรยานอากาศหรืออะไรเงี้ยมันเป็นมาตรฐานที่กรรมการในหลายแมตช์ที่ผ่านมา วินิจฉัยอยู่แล้วครับก็กลายเป็นว่าอยุธยาก็โดนใบแดงจากจังหวะนี้ไป แล้วก็เชียงรายได้จุดโทษด้วย มาครับเดี๋ยวมาดูต่อว่า เชียงรายจะสังหารจุดโทษและตีเสมอกลับขึ้นมาได้หรือเปล่า แฟนเชียงรายก็คืนมากครับตอนนี้ ยอด มา ไทยลีกต้นฤดูกาลดราม่าจัดๆหลายแมตช์นะแต่ผมต้องเรียนตามตรงว่า VAR เข้ามาช่วย ได้เยอะ จังหวะแบบนี้ VAR ช่วยได้เยอะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเชียงรายจะสังหารจุดโทษลูกนี้เข้าหรือเปล่า มาครับจังหวะนี้ จุดโทษ โอ้ดราม่าจัด โอ้ดราม่าจัด 1-1 แล้วตอนนี้ โอ้สุดยอด ก็ประมาณ10 กว่านาทีเรื่องราวในเกมนี้ มากมายมากครับยังไงเราไปลุ้นต่อว่าจะมีเรื่องราวอะไรอีกหรือเปล่านะครับสำหรับเกมนี้ไปดูครับ มาครับครึ่งหลังเริ่มต้นละ มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าในส่วนของเชียงราย 11 คนเนี่ยจะสามารถขยโยกเจ้าบ้านที่เหลือ 10 คนได้หรือเปล่า แต่ลูกเกมครึ่งแรกก็ ในส่วนของอยุธยาทำได้ดีกว่านะต่อให้เหลือ 10 คนเองอะ อยุธยา ดีมากวันนี้ เอาละครับโค้ชฮั่นโดนใบเหลือง โวยกรรมการไม่เช็คเมื่อกี้จังหวะยิงชนคาน ไม่เต็มใบครับ ยังไม่เข้าลูกเมื่อกี้ VR เช็คแล้วไม่เต็มใบ เล่นต่อครับ โมเมนตัมเชียงรายมาแล้วนะ พยายามเข้า อยุธยา10คนนะเนี่ยเล่นเป็นโอ้โห11คนเลยอ่ะ สู้ได้ดีมาก ตอนนี้85นาทีนะครับกลายว่าอยุธยาเหลือผู้เล่น10คนก็จริงแต่แม่ง เล่นดีกว่าทางเชียงรายเฉยเลย เชียงรายเองก็มีจังหวะ 2-3 จังหวะครับแต่ก็ยังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้นะ5นาที สุดท้าย ก่อนทดเวลาเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเชียงรายจะ เอา3แต้มออกจาก รังเหย้าของอยุธยาได้ป่ะมาดูต่อครับ ดูครับ5นาที อยุธยายังบุกใส่ โอ้โห สู้ด้วยหัวจิตหัวใจจริงๆดูดูดูโห เอาอยู่ไหมเนี่ย ครับตะคริวกินแล้ว เข้าสู่ช่วงทดเวลาครับทดเวลา5นาที มาดูว่า เชียงรายจะคว้าแต้มออกไปได้มากน้อยแค่ไหนนะ แต่ตอนนี้อยุธยามันยัง บุกใส่เชียงรายเฉยเลยนะ10คนแท้ๆโหดมาก มาครับ นี่น่าจะเป็นจังหวะท้ายๆของเกมแล้วนะ เกมอยู่ที่เชียงราย โอ้ เอาละครับ อยุธยาเปลี่ยนตัวดึงเวลาแล้วตอนนี้ แน่ นี่ครับดาวซันโวอ๋อ700 ลูกเดี๋ยวดูครับจังหวะนี้ ลูกเตะมุมสุดท้าย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห สุดท้ายแล้วล่ะ เชียงรายจะทุ่มไกลเลย ดูแล้วไป เรียบร้อยครับ โหสุดยอดเรียบร้อย อยุธยา10 คน ยันเสมอเชียงรายได้นะครับสุดยอดจริงสู้ด้วยหัวจิตหัวใจ วันนี้บัตรผ่านเข้าประตูทั้งหมดโดยประมาณแล้วกันนะครับ 3,600 ท่าน โอเค มาครับในส่วนของนักเตะ อยุธยาครับก็เดินมาขอบคุณแฟนๆเชียงรายเนาะ นักเตะเชียงราย เดินมาหาแฟนบอลแล้ว เต็มที่แล้วครับ แต่ต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านมาดีจริง เจ้าบ้านแข็งแกร่งมาก10 คนก็สู้สุดยอด มาครับดูบรรยากาศการร้องเพลงขอบคุณนักเตะของทางแฟนบอลดีกว่า เชียงราย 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 มาครับ นักเตะร่วมถ่ายรูปกับแฟนคลับที่เดินทางมาเชียร์วันนี้ มาครับถ่ายรูปกัน ก็จบไปแล้วครับสำหรับบรรยากาศแมตช์นี้เรื่องราวก็ทั้งหมดเนี่ยเหมือนขมวดอยู่ที่ต้นเกมนะครับ15 นาที แล้วก็พอครึ่งหลังหรืออะไรเนี่ยก็มันก็มีจังหวะที่หวาดเสียวอยู่ 2-3 จังหวะ แต่มันก็สุดท้ายก็ ไม่ได้เป็นสกอร์นะครับกลายเป็นว่าในส่วนของเจ้าบ้านเนี่ยสู้ด้วยหัวใจต่อให้มี10 คนก็สามารถยันเสมอทีมเชียงรายได้นะครับสุดยอดมาก ก็ยังไงสำหรับแมตช์หน้าเราจะพาทุกท่านไปดูสนามไหนยังไงฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ